สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้จะไปทำอาหารเช้านะคะ วันนี้อันจะตำแตงนะคะ <laughs> อยากตำถั่วนะคะ แต่ว่าถั่วหมดนะคะ ในตู้เย็นนะคะ แล้วทีนี้ตลาดก็อยู่ไกลบ้านนะคะ มีอะไรก็ทำกินไปค่ะ วันนี้จะตำแตงนะคะ มาค่ะ มากินตำแตงด้วยกันนะคะ ดีค่ะ วันนี้มาตำแตงเนาะตำแตงกินเมนูอาหารเช้านะคะ เมนูข้าวเช้าเด้ออืมเว้าไทยกับบุคักคือเว้าเนาะอืมใส่พริกใส่กระเทียม ใส่มะเขือเทศ มะขามนี่ใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ชอบเปรี้ยวมาก บีบมะนาวลงไป ใส่แตงนะคะ น้ำตาลใส่ชูรสนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าสองช้อนนะคะ คือคือสูตรนะคะ ตามสูตรของดิฉันนะคะสองช้อนนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้านี่จะพอดีเลยนะคะ ไม่เค็มไม่จางนะคะ อืม แล้วก็ใส่น้ำปลาอืมน้ำปลานิดนึงนะคะ อ่ะมือหนึ่งถืออัดถือโทรศัพท์อัดวิดีโอนะคะอ่ะตำนะคะ <laughs> อยากมีคนถือโทรศัพท์ให้ดิอืมเสร็จแล้วนะคะตำแตงแซ่บๆแซ่บสำหรับตัวเองนะคะ คนอื่นไม่รู้นะคะอืมมาเด้อมากินข้าวเช้านำกันตำแตงทอดไข่ เมนูง่ายๆนะคะอืม เพราะว่าตอนเช้านี่จะรีบไปทำงานนะคะ ไม่มีเวลาทำอาหาร ไม่มีเวลาทำอาหารเยอะนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ